เอาล่ะค่ะ สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้ฉัน พาเธอมาปูซานเซาท์ Korea <laughs> เธอใส่กี่เพ้าวันนี้นะ
อ้าวเหรอ อือฮึ
ได้เหมือนกัน เพราะที่นี่มีโคมเหมือนกับจีนเหมือนกันแหละ
อือฮึ
เนาะมาได้แหละ
อือฮึ
ฉันน่ะไปหามาแล้วมันไม่มีไชน่าทาวอะค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ เธอเต้นอีกแล้วอะ
อือฮึ
ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ใส่ชุดมานะ แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนให้ดูตรงนี้เลยก็แล้วกัน
โอเค เปลี่ยนโชว์เลยเหรอ
ปิ้ง เสร็จแล้ว
ว้าว
ชุดเนี้ย
โอ้โห
สวยที่สุดแล้วค่ะ
สวยจัง
จ้ะ
ไปไหนกันดีล่ะ
นี่ไง เนี่ย ดูดิ สถานที่เนี่ยไม่ได้มีแค่ในเกมนะ ชีวิตจริงก็มี
อืม
โห อยากไปดูเลยอะ มันสวยเหมือนกันนะ
อืม อือฮึ
แบบเหมาะกับการถ่ายรูป <laughs> เออ
ฟังงั้นเราไปกันเลยมะ
มาตามฉันมา
โอเค
มา
ทางไหนนะ
ตรงนี้ตรงนี้ น่าเสียดาย ถ้าอุ้มได้ฉันก็อุ้มเธอไปแล้วเพราะเธอเดินช้าช้า
อืมมุมมองบั๊กเหรอ อ๋อ ไปตามเส้นไอ้นี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเธอเห็นฉันไหม
โอเค ฉันเห็น
ยังเห็นอยู่เหรอ
ไปตามเส้นทาง
มาแล้ว
ที่ลูกศรชี้ใช่ไหม
Go to temple น่ะ
โอเค
โถ เดี๋ยวค่อยขับขึ้นมาถ่ายรูปอีกทีนึง
ทำไมมันเป็นเป็นทางลงไม่ได้ทางขึ้นเนาะ
เธอ
โอ้โห มีน้ำตกด้วยอะ
เธอเห็นแบบฉันปะ
ไหน
เห็นใช่ไหม โอเค
ใช่ สวยเนาะเรามาถ่ายรูปกันไหม
นึกว่าเกมเป็นบั๊กเดี๋ยวดูดิ อันนี้เป็นโคมเหรอ
สวยอะโคมไฟอะ
โห ดูสิ มาเดินแบบว่าเดินทัวร์เดินเที่ยวให้มันแบบว่า คุ้มคุ้มค่าที่เสียนั่งเครื่องบินมาหน่อย
อือหือโอ้ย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 เธอไม่น่าบิดมุมมองฉันนะฉันก็เลยงงเลยเนี่ย ฉันจะบิดมุมมองไปข้างหน้าเธอก็บิดไปข้างหลังนะ
อ่ะ อ่ะรีบวิ่งมา
ไปเร็วเร็วเร็ว
ช้าเหลือเกิน
อยู่ไหนเนี่ย นี่ไม่ถ่ายรูปกับตรงนี้จริงๆเหรอ
เฮ้ย
สวยอะ
วัด
อ๋อ นี่เข้ามาแล้วเหรอ
ไม่ใช่วัดคือ อะไรอ่ะ
วัด วัดสินี่ไง มีมังกรด้วยอ่ะ
โห ดูสิ ทุกคนสวยมากเลยอ่ะ
ชื่อเดียวกับฉันเลยอ่ะ มาถ่ายรูปดีกว่า
ฉันถ่ายเซลฟี่เดี่ยวไปแล้วคน เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ญี่ปุ่นชัดๆ เมียของญี่ปุ่นชัดๆเลย ไหว้พระหน่อย ใช่พระเหรอ <gasps> ไม่รู้ ไม่ใช่พระหรอก มันน่าจะเป็นแมวนำโชคมั้ง ใช่ปะ
อืม
เดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้เอาเปล่า
เอาเอา
เอาแล้วเลย
ถ่ายคู่กันไหมอ่ะ
เดี๋ยวฉันถ่ายเดี๋ยวให้เธอก่อนไง
เนาะ
มาดิ มาดิ เดี๋ยว เธอไป ยืนก่อนนะ
โอเค
มันก็บังคับด้วยสติ๊กยาก
อือฮึ
ถ้าเข้าใจอยู่ อืมเธอทำท่าเต็มที่ของเธอ <laughs> อังเปาตัวตัวไกลนะที่เธอพูดกันที่แล้ว
ไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว เอาท่านี้เปล่า
หาท่าที่น่ารักก่อนนะ โอเค
เอาท่าเนี้ย
ดีไหมอ่ะ
ได้ได้ได้เรียบร้อย เสร็จแล้ว งานเลิศค่ะคุณพี่ โอเค
ขอบคุณครับ
<laughs> ตอนนี้เรามาถ่ายเซลฟี่เปล่า
โอเค
เซลฟี่ อ่า นี่ อ่าฮะ เธอทำไมเธอหันมาแบบเนี้ย เหมือนคอจะหลุดเลยอะ
เอ้า
<laughs> จะเดินเบี้ยวเอียงไปเลย เออนั่นแหละกดมองกล้องเลยแล้วก็
อือหือ สวยไหม โอเค
โหฉันทำ quest สำเร็จได้สามสิบเหรียญเลย
หรอ
โอเค้
โอ เขาไหว้แมวกันเหรอ
อ๋อ มันเป็นแมวนำโชคอ่ะ
อือหือ
เดี๋ยวฉันขอพรหน่อยดีกว่า เออ ขอให้เรารวยๆล่ำๆ มีชุดสวยๆ ใส่เยอะๆขอให้ฉันเป็นคนน่ารัก
หรอ
ขอให้เลงลี่ตกต่ำไม่ใช่
ขอให้ เฮ้ยไม่ได้ดิ
<laughs> ไม่ได้ดิ ขอให้เลงลี่แบบว่าน่ารักที่
ขอให้ Jingjai Channel มีคนดูเยอะๆนะ
<laughs> ฉันขึ้นมาบนนี้ก็ได้ แฮ่
ฉันหา มือไม่เจอ
โห มันสวยมากเลยอะ
ปะเหอะปะ
เดี๋ยวฉันขอถ่ายรูปก่อนแบบนึงแบบนึง โอเค เรียบร้อย งามจ้ะ เลิศค่ะคุณหนู
ปะเราเข้าไปตรงไหนได้บ้างอีก
มีตรงเนี้ย ที่เธอยังไม่ได้ถ่ายรูปอะ
อุ้ย โอ้
รูปปั้นใหญ่
เออ
สวยเนาะ
ใช่สวย
ฉันถ่ายไปแล้วไม่เป็นไร
นี่ปะ
นี่ อันเนี้ยหน้ากาก มีหน้ากาก หน้ากากญี่ปุ่นหรือเกาหลีก็ไม่รู้ เกาหลีกับญี่ปุ่นเหมือนกันไหมไม่เหมือนหรอก เนี่ยมีที่จิบชาอะไรนู่นนี่นั่น
นั่งได้ไหมอ่ะ
นั่งได้นั่งได้ เดี๋ยวฉันนั่งละ ขอแป๊บนึง
เอ๊ะ กดไม่เป็น
ไปละ นั่งละ
ทำไงอ่ะ
ก็นั่งโพสท่านั่นแหละเธอ มันไม่มีที่ที่ให้นั่ง ช่างเหอะเราไปกันดีกว่า นี่สารภาพผิดมาเดี๋ยวนี้
อ้าไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคปะตีกลองไหม ตีกลองได้ปะ
เดี๋ยวฉันตีกลองแป๊บนึง จะทำให้ ปังปะดังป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 ะปังปังปังปะปังปังปังปะปังปังปังปะปังปังปังเซ
โอเคปะ
โอ้โหฉันตีเก่งปะล่ะ
อือหือ มีพินด้วยเหรอ
โหมีที่แบบกินข้าวด้วยอ่ะ
ตรงไหนเหรอ
มีซูชิอ่ะ
ไหน
ไหนบอกเกาหลีเหมือนญี่ปุ่นจะตายไป
เธอไปตรงไหนอ่ะ
หลงไปตรงไหน
เธออยู่ไหนแล้วอ่ะ
นี่เดิน <laughs> ลิลลี่
ฮะ
<laughs> ลิลลี่เธอจะเดินหนีทำไม
เธออยู่ตรงไหนเหรอเมื่อกี้อ่ะ
เนี่ย
ตรงไหนเหรอตรงเนี้ยเหรอ
เอ้า เดี๋ยวก่อนตามฉันมา
ไปดิ
ฉันไม่ได้ใจเธอเดินมาซอก เข้าตรงซอก มาเดี๋ยวฉันบังคับให้โอ้ <laughs> เธอที่เดินออกยากออกเย็นเหลือเกิน
<laughs> อุ้ยตรงนี้สวยอะโคมไฟสวยอะโอ้ย
มีที่กินข้าวเดี๋ยวฉันเดินตาม
ทำไมมันไม่มีที่ให้แบบว่านั่งไปนั่งกินจริงอะ
คือมันก็จะแบบว่าเป็นโต๊ะอาหารนะทุกคนคือแบบมัน
มันไม่ มันมีแค่แบบเดินผ่านแต่มันไม่มีให้นั่งเลยอะ
แล้วก็มีโอ่ง โอ่งอะไรสักอย่างนี่แหละ
ทำไมเธอเดินเร็วจังเลยอะ โอ้ย
เฮ้ยน่ารัก เมื่อกี้ฉันเข้าไปในโอ่งได้ด้วยอ่ะนั่งใหม่ดิ
เนาะ
<laughs> ลิลลี่ฉันเข้ามาในโอ่ง
เฮ้ย ฉันก็เข้ามาเหมือนกัน
ฉันเข้ามาแล้วแบบตัวจมลงไปในนั้นเลยอ่ะดูดิ ไป
ป้าขึ้นกันเถอะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรทุกคนไม่มีอะไร
รู้สึกว่ามันมี บางอย่างลี้ลับ
ตรงนี้โคมสวยมากเลยอ่ะเนาะ
อือหือเอะ
อะไรเหรอ มีอะไรเหรอ
ป้าเดินเข้าไปกันเถอะ นี่คืออะไร
นี่ถ่ายรูปโคมไฟเรียบร้อย จ้ะ
ที่มันกว้างมากเลยอะ
เออตรงนี้ มันคืออะไรอ่ะ หอฟลามิงโก้
ไปไหนต่ออะ
อ๋อ อันนี้คือปูซานนะทุกคนก็ ห้อง ห้องเปิดประตูไม่ได้เพราะเขาปิดตายไว้หรอ
เนาะ
ไม่ใช่ เขาแค่ให้เข้ามาเยี่ยมชมแค่นี้เขาปิดประตูไว้เพื่อกันไม่ให้คนเขาเข้ามากวนกัน
เนาะ เออ
ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลงมาก่อนดีกว่า
อืมถึงซอกแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแล้ว
เนี่ยฉันเดิน
เดินตามซอกเหรอ
<laughs> เดินล้อซอก
เดี๋ยวฉันก็ติดซอกอีกอะ
แล้วมาเล่นซ่อนหากัน
ไม่เอาอ่ะ
เหรอ
ไม่เอา
เธออยู่ไหนแล้วเนี่ย เดินเข้าตรงซอกอยู่เหรอ
เข้าได้อีกไหมอ่ะ
ไม่ได้แล้วว่า
มีแค่นี้เองเหรอ
ฉัน ฉันรู้สึกว่ามันจะที่เที่ยวน้อยเกินไปด้วยอ่ะ
ไปเข้าเออที่เข้าเข้ามันกระโดดเข้าไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวฉันขอใช้ยานพาหนะสเก็ตไปก่อนก็แล้วกันนะ
ไปไหนอ่ะ
ตามเธอมา นี่ไง อันนี้อะไรอีกแล้วอะประตูเขาปิดไว้อะ
อืม
เนี่ยเขาปิดไม่ให้เข้าอ่ะ จะแอบลักลอบกระโดดเข้าก็ไม่ได้ เดี๋ยวฉันขอตั้งชื่อเธอเล้งลี่ก็แล้วกันนะ
อืม
<laughs> ได้แล้ว
ป้าคะเราไปไหนกันต่ออ่ะ
เธอน่ารักอ่ะ เนี่ยมาแล้ว นี่เห็นฉายาเธอเป็นเล้งลี่แล้ว เธอตั้งให้ฉันจริงใจบ้างปะ
ก็เธอเขียน
เฮ้ย
Jingjai บนหัวอยู่แล้วว่ามันเขียนจริงใจกี่อันหรอ
<laughs>
ฮะ ไม่มีอะไรนี่นา
โห ดูดิองค์ใหญ่มากเลยอะ
อืม
ว่าปะ ก็มาไหว้ข้างบนเลยแล้วกัน ปีนขึ้นมาเลยอะ
อือหือ
ไม่เที่ยวแค่นี้เองเหรอ น้อยจัง เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวมาถ่ายปกคลิปกันดีกว่าเนอะ อ่าเดี๋ยวเอาเป็นแบบนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวอย่าหลับตาจ้ะ โอเค บ๊ายบายนะคะ จุ๊บๆ